สวัสดีค่ะ Wattana Wattanavong หรือสมาชิกอินดีมจะรู้จักกันในนาม โค้ชพี่น้องอินดีมไฟป่า ปัจจุบันที่กำลังบันทึกคลิปนี้น้องอยู่ในตำแหน่ง director ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัด ทำหน้าที่แนะนำและให้ข้อมูลทางธุรกิจแก่สมาชิก และผู้ที่สนใจธุรกิจอินดีมทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากสถานการณ์ปัจจุบันได้รับผลกระทบหนักไหมคะ ตั้งแต่โควิดระบาด และยังตามมาด้วยปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันแบบนี้ หลายคนเริ่มได้รับผลกระทบ รายรับไม่พอรายจ่าย เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง เริ่มกู้จนไม่มีที่จะกู้แล้วใช่ไหมคะ ยุคนี้นะคะบอกเลยค่ะว่า การมีรายได้ทางเดียวอันตรายมากค่ะ ในวันนี้ท่านได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้มารู้จักกับธุรกิจอินดีมเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ เพราะที่นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก อินดีมคือธุรกิจที่ตอบทุกโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค อาหารเสริม ของใช้ในครัวเรือน งานบริการด้านสุขภาพ การแพทย์สมัยใหม่ ธุรกิจด้านกัญชงกัญชา สกุลเงินดิจิตอล เหมืองขุดบิตคอยน์ และอื่นๆที่กำลังตามมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา น้องขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เจ้าของรายการและพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้าน พิธีกรรายการก้องสตอรี่ เจ้าของบริษัทมัชรูม เจ้าของบริษัทสตาร์ทอัพอีกหลายบริษัท และปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานผู้บริหารบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดค่ะ คุณก้องเป็นคนในสื่อ และเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้าของเมืองไทย ที่ได้รับความเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจ และเป็นที่ยอมรับในแวดวงนักธุรกิจระดับแนวหน้าของประเทศ จึงทำให้เจ้าของธุรกิจระดับมหาชนต่างๆ พร้อมที่จะให้การสนับสนุน และร่วมจับมือทำธุรกิจกับอินดีมค่ะ ถ้าเราได้ทำงานร่วมกับผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นที่ยอมรับของสังคมแบบนี้ คุณจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมอินดีมจึงเติบโตสวนกระแสวิกฤตเศรษฐกิจมาได้ถึง สี่ ปีแล้วค่ะ บริษัทอินดีมมีสำนักงานอยู่ที่โครงการ แอดเวิร์ก เนวาน่า ติดกับรั้วโรงเรียนเลิศหล้า ถนนเกษตรนวมินทร์ กรุงเทพมหานคร โดยอินดีมเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อินดีมมีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินของบริษัทอินดีมเองด้วย ในพื้นที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่ ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย และที่สำคัญในบริเวณที่ดินของโรงงานบริษัทอินดีม เราได้ค้นพบตาน้ำพุแร่เย็น ซึ่งได้นำส่งไปตรวจสอบมาตรฐานแล้วพบว่าเป็นน้ำพุแร่เย็นที่มีมาตรฐานดีติดหนึ่งในห้าของโลก อินดีมจึงนำมาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตสินค้ากลุ่มสกินแคร์ และจดทะเบียนลิขสิทธิ์สินค้าที่มีน้ำพุแร่เย็นแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นอกจากนั้น อินดีมยังทำธุรกิจในรูปแบบ Social Enterprise คืนความสุขคืนกำไรสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน ด้วยการรับคนในชุมชนเข้ามาทำงานในโรงงานของเรา ทำให้คนในชุมชนเกิดรายได้ และยังส่งเสริมให้เกษตรกรมีงานทำ ชาวนาอำเภอปายได้ปลูกข้าวหอมเมืองปายหรือข้าวหอมสามสี ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ จัดส่งเข้าสู่โรงงานของบริษัทอินดีม เพื่อนำมาผลิตเป็นสินค้ากลุ่มสกินแคร์ค่ะ ถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจที่ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อประเทศแบบนี้ น่าภูมิใจใช่ไหมคะ ต่อไปขอตอบข้อสงสัยที่หลายๆคนมักสงสัยว่าอินดีมเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า จากหลักฐานในรูปนี้ และคุณยังสามารถเข้าไปตรวจสอบธุรกิจอินดีม จากเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้อีกด้วย ธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่ได้รับการตรวจสอบและดูแลภายใต้กฎหมาย เป็นธุรกิจสีขาวที่ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านที่จะมาทำงานธุรกิจนี้ ท่านสามารถทำงานนี้ได้อย่างสบายใจค่ะ ในส่วนของ partner ต่างๆ อินดีมได้รับการยอมรับและได้รับการสนับสนุนจากบริษัทระดับมหาชนหลายบริษัทที่เข้ามาร่วมจับมือทำธุรกิจกับบริษัทอินดีมค่ะ เช่น เซ็นทรัลกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัท เอ็ม วิชั่น จำกัดมหาชน บริษัท เอ็น อาร์ เอฟ กรุ๊ป จำกัดมหาชน บริษัท ที ดับเบิลยู แซด บริษัท ดับเบิลยู เอ็ม ที เอ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการแพทย์สมัยใหม่ เปลี่ยนโรงแรมเป็นเวลเนส ธุรกิจรักษาสุขภาพ รักษามะเร็งด้วยกัญชา ซึ่งขยายตัวไปทั่วประเทศ บริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน และยังมีสินค้าของคนไทย สินค้าโอท็อป แบรนด์ต่างๆ สินค้าต่างๆ ร้านค้า เอส เอ็ม อี ต่างๆ ธุรกิจงานบริการต่างๆ ที่พัก โรงแรม ร้านดอกไม้ ร้านอาหาร รวมถึงเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังที่ทุกคนรู้จัก และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อินดีมได้รับการตรวจสอบจนเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจ จากบริษัทระดับมหาชนต่างๆเหล่านี้ เขาจึงตบเท้ากันเข้ามาร่วมมาเป็น partner กับบริษัทอินดีมอย่างต่อเนื่องค่ะ บริษัทอินดีมได้เปิดอีกหนึ่งธุรกิจ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ของสมาชิกคนอินดีม ที่สามารถสร้างรายได้จากสกุลเงินดิจิตอล เรามีเหรียญแอนโทเค็นเป็นของตัวเราเอง และมีเหมืองขุดบิตคอยน์ถึง สาม แห่ง อยู่ที่โคราช หนึ่ง แห่ง และกรุงเทพ สอง แห่ง และในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัทอินดีมได้รับเชิญจากหน่วยงานของภาครัฐให้ไปออกบูธในงาน Thailand Crypto Expo สองพันยี่สิบสอง ณ ไบเทคบางนา ซึ่งเป็นบูธที่ได้รับความสนใจจากนักธุรกิจ และผู้ที่สนใจมีธุรกิจเป็นของตนเองอย่างมากมายค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้รู้เรื่องราวของบริษัท และทำให้ทุกท่านได้เกิดความเชื่อมั่นในระบบการทำงานในทุกภาคส่วนของบริษัทอินดีมแล้ว ทุกท่านมั่นใจและสบายใจได้เลยค่ะว่ากำลังศึกษาและตัดสินใจร่วมธุรกิจกับอินดีม เป็นธุรกิจที่คุณสามารถเลือกทำได้ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ